วันที่ 11 มกราคม 2568 ที่โรงงานเบียร์ช้างนะครับ วันนี้ที่เนี่ยเขาได้เชิญกลุ่มท่องเที่ยวสีกุกนะครับ ให้มาจำหน่ายสินค้าของกลุ่มและเครือข่ายด้วยกันนำสินค้ามานำเสนอให้กับเจ้าหน้าที่ในโรงงานเบียร์ช้าง เนื่องในวัน Management Day ก็คือวันการบริหารจัดการของโรงงานเบียร์ช้าง ที่อยู่ที่จังหวัดอยุธยาอำเภอบางบาลนี่แหละครับ มีร้านค้ามาร่วมทั้งหมด 8 ร้านค้าด้วยกัน เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่างาน Management Day เนี่ยมันคืองานอะไร ก็คืองานจัดการบริหารต่างๆของโรงงานเบียร์ช้างว่าเขาทำกันอย่างไร เขาเก็บขยะกันอย่างไร และเขาทำอย่างไรเขาถึงได้มาตรฐาน ISO นานาชนิดที่เขาได้มา เขากำหนดให้พนักงานเขาทำอย่างไร งานเนี้ยเขาเอามาบอกกล่าวกันเต็มที่เลยนะครับ ที่สำคัญเขามีการจัดการบริหารอย่างดี และก็ให้ความรู้พร้อมกับเกมสนุกๆแก่พนักงาน ได้ร่วมเป็นหนึ่งในงาน Management Day นี่นะครับ ก็คือการสอนให้รู้ว่าการจัดการบริหาร การแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่มันเสียหายออกมาเป็นอะไรต่อมิอะไรเนี่ยเขาทำกันอย่างไร ก็ดีนะครับ ถือเป็นงานเลี้ยงที่มีคุณค่า เพราะเขาจัดงานเลี้ยงปีใหม่ด้วย และที่สำคัญมันตรงกับวันเด็กพอดี เขาก็เลยเชิญเครือข่ายที่เขาสนับสนุนให้นำสินค้าชุมชน ได้มาจำหน่ายกันในงานนี้ด้วยนะครับ และในสินค้าชุมชนต่างๆเนี่ยก็เป็นสินค้าที่มีมาตรฐานดีนะครับ ในงานที่เขาจัดเนี่ยเขาได้รวบรวมเอาความสนุกสนานต่างๆ ความเฮฮาต่างๆ ให้พนักงานเนี่ยได้ร่วมกันสนุก ไม่ว่าจะเป็นโยนห่วงปาเป้า หรือแม้แต่กระทั่งชูตบอลลงในตะกร้าอะไรประมาณนั้นแหละ มีทั้งการสอนการทำน้ำหมัก หรือไม่ก็ปลูกต้นไม้ แล้วก็ที่สำคัญให้พนักงานได้รู้จักการแยกขยะ มีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ ก็สนุกกันเป็นทิวแถว ช่วงบ่ายก็จะมีการแข่งขันกันตำส้มตำลีลา สนุกมาก ถือว่าเป็นงานที่ให้ความรู้คู่ไปกับความบันเทิงนะครับ งานเนี้ยเบียร์ช้างเบียร์ทิพย์ไทยเบเวอเรจเขาร่วมมือกันทำอย่างเต็มที่ แถมมีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้าน แล้วก็มาช็อปกันที่กลุ่มท่องเที่ยวสีกุกนะครับ ที่เขาสนับสนุนอยู่ที่อำเภอบางบาลแห่งนี้นี่เอง ก็ต้องขอขอบคุณมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ละออฟาร์ม